ไหน
น้องมาวินที่โจ้เลือกหลังจากเรื่องอื้อฉาวต้องเสียชีวิตลงนะครับดังนั้นผลชันสูตรระบุชัดเจนว่ามาวินเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ไหนไหน ไหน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 
หลังจากนี้คดีทั้งหมดจะถูกโอนไปที่ส่วนกลางนะครับ
ไหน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 
แล้วก็
ไหน
ทางรองผู้บัญชาการกองปราบปรามพันตำรวจเอกอเนกบอกด้วยว่าหลังจากนี้นะครับโจ้จะถูกย้ายคุกนะครับไปอยู่ที่เรือนจำกลางนะครับ
ไหน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระบวนการปกตินะครับที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับ
ไหนไหนไหน
เรื่องโจ้ตอนนี้ต้องน่าจับตามองนะครับ
ว่าไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์เคยบอกว่ามันเหมือนมีซุปเปอร์ดีลที่ผู้ใหญ่ซึ่งโจ้เคยจำหน่ายจ่ายแจกของ
ไปเที่ยวไหน
มาจากการสูดสารเยอะเกินขนาด ที่ตอนนี้
คือในใบชันสูตร แพทย์แจ้ง สาเหตุการตายก็ยืนยันว่าขาดอากาศหายใจใช่ไหม
อืมความคืบความคืบหน้าในการสอบปากคำแพทย์พยาบาลเป็นยังไงบ้าง อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ร้องไห้เหรอเหรอ อ๋อ